อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็จะไปตีแพ็ครายวันนะเป็นแพ็คเงินเขียวโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่า โอเคก็มีแพ็คเงินเขียวนะ แพ็คใต้น้ำเดี๋ยวไปตีเองไม่ไม่อัดคลิปแล้วกันนะ ของรางวัลก็เงินเขียวสองร้อย ไปเข้าไปดูกันเลยดีกว่า แพ็คเงินเขียว โอ้โห ครึ่งบกครึ่งน้ำสองตัว เอากิน กินเนื้อลงไปล่อก่อน เอากินเนื้อ เอากินเนื้อแล้วก็นก เอาเจ้าดิเมโทคานัสแล้วก็ชูโค แล้วก็ พี่ใหญ่ เขาน่าจะเปลี่ยนตัวครึ่งบกครึ่งน้ำมา อืมไหวไหมเนี่ยโหตึงนะเนี่ยเอาจริงๆนกเราก็ จะไหวไหมเนี่ย จะเอานกอีกตัวไหม แต่เดี๋ยวมันก็จะไปแพ้กินพืชถ้ามันเปลี่ยนตัวมา อ่ะพี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์นั่นแหละมา โหคิดหนักเลยรอบแรก โอ้โห ชนะทางต้องป้องกันนะเนี่ย มันเปลี่ยนตัวมาตบเรานอนเลยเพราะฉะนั้นป้องกันไว้ก่อน โอเคของเขาสองแต้มเปลี่ยนไหม เปลี่ยนจริงๆด้วยโอ้โหตี สี่พัน กว่า เราไม่ตีด้วยเฮ้ย ชาร์จเลยดิอย่างนี้ ขอให้มันเดียมมันเอามาป้องกันเออ มันยังคงมีสองแต้มและอย่าเพิ่งตีนะ โอเคยังไม่ตีเยี่ยม เราก็ขอชาร์จสี่โจมตีหนึ่งไป เอาละเริ่มเข้าทางแล้วโอ้โหถ้าเมื่อกี้มันตีมาหน่อยเรานอนเลยนะ อืมตอนนี้มันมีสาม ตีไหม ยังไม่ตีโอเค เราก็ขอชาร์จ สี่ โจมตีสี่ไปขอตอด เข้าสองแต้ม เข้านิดนึง มันก็จะกลายเป็นห้าแต้มคราวนี้มันตีแล้วแล้วแหละห้าแต้มมันเลย ตีเรามาห้านะครับเราก็ นอนสิ ตัวต่อไปเจ้าชูโค ต้องจัด โอเคแล้วก็ต้องป้องกัน สามเลย ป้องกันสาม สามจะพอไหมเนี่ย มันจะเด้งขึ้นมาอีกครึ่งเท่า น่าจะได้อยู่ป้องกันสามแล้วก็ชาร์จไป สามแต้มไป นอนซะก่อน โอเค ผลต่างแต้มหนึ่งเรายังไม่นอน มีสี่ เยี่ยมมันตีมาสี่เลย เข้าเราแค่หนึ่ง ยังยังไม่นอนเหลือนิดนึง เดี๋ยวเราก็ขอเปลี่ยนพี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์ลงมา แล้วก็ ใส่เลยสองแต้ม แล้วก็ ชาร์จเลย ชาร์จสามไป สองแต้มไปนอนซะ ปังเรียบร้อย โอเคตัวสุดท้ายของเขา ตีเท่าไหร่ก็ตีมา ครั้งนี้ สบายสบายตีมาสี่แต้มหมด ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลย โอเค ชูโคลงมาปิดเกมหน่อย ก็จัดถ้าไม่ตายเลยครับนี่คลิปนี้ให้เป็นพระเอกไปเลย ไปบินไปแล้วก็ ข่วนซะ เรียบร้อย โอเคครับชนะไปรอบแรกของการตีแพ็คเงินเขียวนะ โอ้โห ตึงเลยอะทีแรก ตึงมาก อื้อหือ รับ ดี เอ็น เอ ม่วง ห้าสิบ นะครับ ไปต่อรอบที่สอง อ่ะ รอบนี้สบาย เดี๋ยวจัดกินเนื้อลงไปเลย เอา นี่เลยไหม ลาจา ลาจาตัวดีไหม แล้วก็ พี่ใหญ่ไปสองตัวเลยนะครับ เอาแบบชิวๆเลย รอบนี้แบบ คนละเรื่องกับรอบแรกเลยนะ แต่เราต้องป้องกันก่อนนะ มันโจมตีค่อนข้างจะแรง สองแต้ม ดูซิจะเปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนจริงๆด้วย เอาทีเล็กเจนสองมานะ แล้วไม่ตี เราก็ขอป้องกันสองต่อ เขามีสาม จะตีไหมสามแต้มนี้ ไม่ตีอีกเหรอ งั้น bye bye ขอชาร์จสามเลย ป้องกันหนึ่ง ตอนนี้มีห้า น่าจะตีเราห้าแหละ ใส่เรามาห้านะครับ เราก็นอนไปลาจา งานสะดวกงานสบายแล้ว พี่ใหญ่อินโด ลงมา ต้องจัดสามแต้ม ป้องกันก็แค่สองก็พอ ชาร์จไป สามแต้มไปนอนซะ งานง่ายแล้ว กินพืชเท่านั้น มีสี่ตีไหม อุ๊ย ไม่ตีเลย อย่างนี้เราก็ขอชาร์จสี่โจมตีสองไป ไม่เข้าเลยสักดอก ไม่เป็นไร มันก็จะกลายเป็นหก แล้วมันจะตีเท่าไหร่ ตีเราแค่ห้าเองนะ กักไว้อีกหนึ่งแต้ม ไม่เป็นไร พี่ใหญ่อินโดตัวที่สองลงสนามมา ก็เดี๋ยวจัดเผื่อไปเลย สามแต้ม ป้องกันก็สามไปเลยละกัน ชาร์จสองไป เข้าสอง เรียบร้อย ตัวสุดท้าย มา ตีมันไหม เฮ้ย วงนี้เราต้องตีเลยนะเนี่ย หกแต้มไป โอ้โห แล้วมันเก็บไปชาร์จหมดเลยอะ ดีนะ ตีไปหมดเลย ไม่กักด้วย โอเค ชนะไปนะครับ ในรอบที่สอง แพ้เงินเขียว โอ้โห เอ ไอ นี่ ความคิดลึกซึ้งจริง ดินเอม่วงห้าสิบครับ ไปต่อรอบสุดท้ายแล้ว เฮ้ย ครึ่งบกครึ่งน้ำสองตัวอีกแล้ว โอ้โห เจ้านกทาเปเลย อย่างนี้ แล้วก็พี่ใหญ่อินโด แล้วก็ อื้อหือ ก็ต้องนกทาเปอีกตัว จะไหวไหมเนี่ย โอ้โห แล้วเลือดหมื่นกว่า ตัวที่สอง มีนกตัวไหนไหมเนี่ย อืม เราต้องป้องกันก่อนนะ นี่ขนาดชนะทางอะเนี่ย เจ้าคูลาของเขามีสองแต้ม เปลี่ยนตัว แล้วขอให้ตีเลย ตีเลยเถอะ เออ ตีมาเลยนะ ไม่เป็นไร ยังไม่เป็นไร แล้วก็ขอป้องกันสองต่ออย่างนี้ โอ้โห ถ้ามันเก็บไปชาร์จนี่ งานงอกอะเมื่อกี้ ตีมาแค่หนึ่ง โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องสละชีวิตละ ชาร์จ สามเลย มันมีสี่ น่าจะตีเราสี่นะ โอ้โห ตึงนะเนี่ย รอบเนี้ย ยังไม่รู้จะชนะหรือเปล่า นอนเลยเรา โอเค มันแต้มหมด อินโดก็ต้องจัด จัดเลยสองแต้ม แล้วไม่ต้องเผื่อต้องชาร์จส่งต่อเลยอ่ะ อือหือ เดี๋ยวเราก็ขอชาร์จสี่เลย ที่เหลือป้องกันไปสองแต้มไปนอนก่อนตัวแรก นอนซะณตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าจะชนะหรือเปล่า โอ้โหตัวนี้เลือด เออเหอ โจมตีเราสี่เออ แต้มหมด โอเคนกทาเปตัวสุดท้ายต้องเก็บของเขาสองตัวนะเลือดอย่างเยอะ เลือดอย่างเยอะเกือบหมื่น โอ้โหต้องใส่ห้าแต้มอ่ะ แล้วก็ต้องป้องกันเลยนะเนี่ย ไปห้าแต้ม แล้วไปลุ้นรอบสุดท้ายมันตีเราหมด มาคูลา อือหือ ได้โปรดตีมาให้หมดอย่ากัก โอเคมันตีมาหมดนะครับ อืม ไปเลยสี่แต้มพออยู่นะ อ้าวพอไปสี่แต้มโอ้โหตึงมาก ไปนอนซะ โอ้โหปาดเหงื่อกันเลยทีนี้แพ็คเงินเขียววันนี้ตึงจัดตึงสุดมือเลยเนี่ย รับเงินเขียว เปิดซองโอ้โห สองร้อย โหแพ็คเงินเขียววันนี้ตึงมากเลยแต้ม เจ ดับเบิลยู หกสิบห้า รับ ดี เอ็น เอ ม่วง โอเคก็จบไปนะครับสำหรับการตีแพ็คเงินเขียวบอกเลยเลยว่าวันนี้ตีแบบ ปาดเหงื่อจริงๆเจอครึ่งบกครึ่งน้ำสองตัวในสองรอบ โอ้โห แต่ยังโชคดีเอาตัวรอดมาได้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ น้องๆเจอแพ็คเงินเขียวเป็นยังไงบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้นะโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ